1 ล้านดวงใจหน่อย สวัสดีค่ะ คุณอิงฟ้ามารับชมด้วยค่ะ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้ออยากนอนแฮง นั่งอยู่ก็สิหลับพี่น้อง นั่งอยู่ก็สิหลับหาแนวมาเฮ็ด นั่งไปนั่งมาก็สิหลับนี่จ้ะพี่น้อง นั่งไปนั่งมาก็จะหลับหนีจากแล้ว นั่งเฝ้าไลฟ์ ไลฟ์คุณนั่นดาที่คนเข้าไปเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนของมีจ้ะ คนมักความบันเทิง บันเทิงรื่นเริงฤทัย บันเทิงความบันเทิง นอนแฮงเลยพี่น้อง เคยอยากนอน แต่ก่อนนี่อดนอนได้ เดี๋ยวนี้ อดนอนบ่ค่อยได้ดอกมีตั้งแต่หงายเงือบลงหลับเลยจั่งซี้ ช่วงหลัง หลับปานหยังมาโลด โอ้ยหลับไวหลับไว ผู้ใดว่านอนบ่หลับผู้ข้าคือมาหลับดีแท้ เดี๋ยวแต่ล้มหัวลงแล้วมันหลับปอกโลด มีจักเทื่อว่าสินอนบ่หลับ ไม่มีเลยจักครั้งว่าสินอนบ่หลับ หลับเอาแท้เอาว่า หลับเอาเหยาะแยะเลยพี่น้อง หลับดีดีแฮง เป็นตาหน่ายแฮง หาเหรียญมาเฮ็ดอันนี้ก่อน มาเฮ็ดอันคลิปก่อน เหรียญมาเฮ็ดคลิปจักหน่อย เหรียญทำคลิปก่อน รัชกาลที่ 5 ยสุดาปีเปรมเกษมสันต์ ขึ้นบาลีที่สุวรรณบัลลังก์ พระน้องนั่งแนบข้างแม่นางกาย เทพบุตรจุติลงมาเกิด กำเนิดเกิดขึ้นกันทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมาย ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อ